มาไปแล้วทุกคน เฮ้ย ไปไม่ถึงไหนกันเลย
ประมาณ
โอ้ยก่อน
ยกเองยกเอง
นีโม่ ทูน่าทำไมนอน
ว้าวสวยจังเลย ไฟสวยจังเลย <laughs> ลูกไป
บายบายยาย
บ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
เอาอยู่ละ
เราจะไปไหนกันคะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว บ๊ายบายลำปาง อุ้ยข้างหลังสวยมากเลยนะพระอาทิตย์สีทองเลยแหละ
วิวก็ดีนะ
บ๊ายบาย สาวน้อยอุ้ยแม่เสือสาว ไปไหนจ้าแม่เสือสาว ไปไหนกันลูก ฮะ แบตมันเยอะจริงๆเนาะ ชาร์จในรถเรียบร้อยไงตื่นมาก็โหย
เอาขึ้นลงเลยแล้วติดรอบ เฮ้ยเก่งมากเลย
โอ้สวยจังเลย เหมือนแมงกะพรุนเลย
การครอบงำหน่วยสินค้าทุกชนิดโดยไม่ได้รับ